สวัสดีครับ พบกับ Tradertuma นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับ จุดเข้าที่เป็นการสวนเทรนถูกไหมฮะ อย่างกราฟอันนี้มันเป็นเทรนขึ้นมาถูกไหมเทรนขึ้นชัดเจนนะครับ แล้วเราจะไปดัก sell นะครับ กรณีที่เราจะสวนเทรนนะฮะ หรือว่าเราจะ sell สวนในเทรนขึ้นเนี่ย วิธีการของผมคือผมจะใช้การ sell ที่จุดสำคัญนะฮะ หรือว่า Fibonacci level นะครับ ซึ่งการตี Fibo เนี่ยคุณต้องไปหัดเองเนาะ <coughs> อย่างวันนี้ที่ผมตัดสินใจเข้า sell นะครับ เพราะว่าราคาของตัวออสเตรเลียแคนาดานะฮะ ACAD เนี่ยเขาขึ้นมาถึงโซน 261.8 พอดีนะครับ โอเค ซึ่งผมจะเล่นสั้นนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นเทรนขึ้นแล้วเราเล่น sell สวนเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นต่อไปอีก Fibonacci level ถัดไปไหมนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ run trend นะครับ แต่กลับกันนะฮะ เราจะ TP ไม้ sell แล้วเราจะรอ buy ข้างล่างในจุดที่เหมาะสมแทนนะฮะ แต่วันนี้ผมเข้ามาให้ดูเฉยๆว่าเนี่ยการสวนเทรนนะฮะเราจะเข้ายังไงนะครับ อย่างอันนี้เป็น 261.8 นะฮะ แล้วเวลาเรา TP อ่ะ TP ตรงไหนนะครับ เวลา TP ผมก็จะไปลากสวิงล่าสุดนะฮะ แล้วก็ TP ที่ประมาณ 61.8 ของสวิงใน time frame เล็กนะฮะ นี่ผมตั้ง TP ที่ 61.8 ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไม้นี้นะฮะสองไม้เนี่ยจะถึง TP ไหมนะครับ ถ้าถึงก็เป็นอีก case study หนึ่งนะครับ <coughs> เนี่ย ก็ไม่ได้overtrade อะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ ก็ตอนนี้เที่ยง 26 นะครับ ราคาก็ใกล้กลับมาทดสอบตรงแนว Fibo 61.8 แล้วครับ ก็เวลาผมเล่นแบบนี้ผมก็จะเล่นแบบ day trade นะฮะ การที่เล่น day trade นะฮะ ก็เราจะเน้น win rate นะครับ เน้น win rate เน้นจุดหนีสั้นนะฮะ ถ้าผิดทางพอร์ตเริ่มแดงรีบหนีนะครับ risk to reward เนี่ย แค่สัก1ต่อ1หรือ1ต่อ 1.5 อะไรเงี้ยก็พอแล้ว1ต่อ1ก็ได้จริงๆ ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ซึ่งอันนี้จริงๆ จุดหนีของผมเนี่ย มันจะอยู่ข้างโซนบนนี้นะฮะ ปลายไส้นี้ ก็ถ้าวางระยะก็มองด้วยตาก็ประมาณ1ต่อ 1.5 หรือว่าประมาณ 2 เท่าอะไรประมาณนี้ฮะ นี่ก็ใกล้ TP แล้วครับ แล้วก็ผมก็แชร์เป็นนี่ละกัน เป็นเทคนิคละกันนะฮะ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือมองหาภาพ Fibo ชุดไกลนะครับ ตรงนี้ชุดไกลมองหาเป้า 261.8 นะครับสวนเทรนขึ้นนะฮะ แล้วก็ตบด้วย พอสวนเทรนขึ้นปุ๊บ sell ลงมา TP ที่ Fibo 61.8 ของ time frame เล็กลงนะครับ ประมาณนี้ฮะ ครับก็อ่ะตอนนี้ <coughs> ราคาลงมาถึง Fibo level แล้วฮะแต่ว่าติด spread นะครับ ก็เทรดกันให้ดูไปเลยนะครับว่า swing trade ที่ผมใช้เทรดรายวันเนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะฮะก็อันนี้มันติด spread นะ ACAD 9 10 จุดประมาณ pip หนึ่งนะครับ ก็รอลงอีกหน่อยก็น่าจะ TP ละรอกันไปฮะถ้ามันยึกยักกันนี้ผมอาจจะปิดมือนะ โอเคชนแล้วนะครับพอดี ก็สองไม้ล่างนะครับ เป็นสองไม้ล่างที่ผมเข้าไปดู แต่ว่าไม้ที่ผม overtrade อันนี้พอดีมันเป็นสูตรเล่นสั้นของผมนะครับ ด้วย price action อันนี้ผมไม่ได้สอนนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะเข้าไปดูว่าการเก็บรอบมันเป็นยังไงนะฮะ ก็โอเค วันนี้ success กันไปครับ ได้แค่ขนมนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยเล่นกันต่อครับ คู่ต่อไป หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ